คืนนี้เราจะทำครัว เฮ้ย โอ้โห ใช้เป็นเปล่าเนี่ย งามเลย เดี๋ยวลองจุดดูดิ เปิดยังไงเอ่ย ยะ
อืม เดี๋ยวผมจุดให้
อันนี้ แล้วก็อันนี้ ดีด นี้ไอ้ยะ
โอ้
โอ้โห
ฝีมือลูกสะใภ้อย่างเงี้ย <laughs> เออเป็นผัวใช้ดีเลยได้พ่อเลยได้พ่อ
แจ๋วครับแจ๋ว
เฮ้ยซื้อมาพร้อมกัน
ผัว อ๋อจะใช้พร้อมกันใช่ไหม ระเบิดก็ระเบิดพร้อมกัน
ป่าก็ให้เอาไว้สำหรับต้มมาม่า นึกว่าป่าจะมากินเอง
พูดถึง มองแค่นี้แค่นี้ไม่น่าทำไข่ตุ๋นได้นะแค่นั้นนะ
อืม
เมื่อวานซืนไอ้น็อต
ผัด ผัดได้ไหม
น้ำแค่นี้พอไหม
ทำไข่ตุ๋น
อีกหน่อย พอไหม พอนะ อันนี้เขาเอาชีวิตรอดกลางป่านะเนี่ย
อ่า
ที่ว่าคนที่อยู่สายแคมปิ้งเขาก็จะแบบ ชอบแนว เอาชีวิตรอดกลางป่า แล้วก็ <coughs> ใส่น้ำเข้าไปก่อนเลย แล้วก็
มันอยู่บ้านไหม
อันนี้
มันอยู่บ้าน
ควิกต้มยำกุ้ง
มันอยู่บ้าน
สามจานจานละเจ็ดตอนเนี้ย
อ๋อ ย่ามเอารถไปทำ
อืมเราไปที่อู่ เรียกถามเลยครับ วันนี้จะเพื่อยก็ทำ ฝนตกไม่ได้ทำอะไรเที่ยว
ฝนตกบ้าเลยตกแดดออกเลย
อืม
แล้วตกหนักเลยนะ ตกหนักเลยบ้านเราอะตกฝนตกแดดออกอ่ะ
เปิดไฟแรงหน่อย
นี่โกดังไฟไปดูที่
ยะ
ไปดู
ไฟแรงด้วยอ่ะ สุดยอด
ไปบ้าน ไปบ้านผม
สวัสดีทุกคน
ที่สอง
เราก็จะมา
เดี๋ยวไปบ้าน
ต้มมาม่ากิน เรามีไข่2ลูก <laughs> เนี่ยจะเปิดไฟให้ดูหน่อย
เฮ้ยใช้เป็นไฟบ้านเลย
นี่
เนี่ย
ป้าออดเขาแกะไข่ไว้ให้ผม2ลูก
เพราะว่ามันจะเป็น ห้องกองนี้แหละที่ว่า ห้องน้ำก็มันเป็นอินเวอร์เตอร์ที่แต่ว่ามันมี นั่นแหละมันเป็นอินเวอร์เตอร์ของปิดไฟบ้าน นอนรถแมง
ไข่ก็ต้อง
มี เป็นตู้เย็น แล้วมัน
ไข่เราก็ต้องตีให้มัน
สแกนเนียด้วย
ไข่ เราก็เจาะนิดนึง
150
จวบ
ต้องดูวิธีกัน
ไข่เราก็เจาะจวบอย่างนี้เวลาเรา
เรื่องรู้สึกที่ขา ตอน
น้ำเดือดเราจะได้ลวกได้อีกทีหนึ่ง
ที่ตอนนี้พวกไม่ได้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย มีใครหิวบ้างมากิน
เฮ้ยคืออย่างพวก
แล้ว
เนี่ยคือสวย
อะไรเขาเรียกอะไร
พวกปีรอบอะไร มันดูที่แบบ
อะไรนะควิกเหรอควิก
ที่หัว ไปคนละที่
เราจะทำเมนู ต้มควิกกัน
เหมือน
รอน้ำเดือดอยู่ช่วงนี้
มันไปไม่ได้
เห็นแล้วหิวตามเลยใช่ไหม จริงๆก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่อันนี้มันก็จบแล้วนะ ทำไมจะต้องลวดลายเยอะขนาดนี้เนี่ย
ขายได้เนี่ย ปีหน้า
<laughs>
ก็เปิดแล้ว
เปิดแล้วกูอีกแล้ว
ตอนนี้น้ำก็ใกล้เดือดแล้วนะ
เปิดไม่เป็นเลย
เออเป็นนี่
ไม่เงินเขาเปิดตลาดเนี่ย
น้ำใกล้เดือดแล้ว
จะขายอ่ะ มันเปิดประเทศก็เจ๊ง
เดือดแล้ว
มันพอเปิดมา
เราเอามาม่าใส่ก่อน ไม่ใช่มาม่าเอาควิกใส่ จุ๊บ เอาควิกใส่เข้าไป เราก็หรี่ไฟก่อนนะ หรี่ไฟให้มันน้อยๆก่อน เดี๋ยวมาม่ามันจะไหม้ทั้งหมดไม่ใช่อะไร อันนี้เป็น เครื่องครัวของป๋าออดกระแมเรานะเนี่ย ป๋าออดก็ซื้อมาไว้สำหรับไปแบบ ไปเอา <laughs> เรียกอะไร ไปเอา ไปทำอาหารกินเวลาที่เขาไปขับรถนะฮะ เราก็ให้มันเดือดก่อน ให้มันเดือดสักหน่อยนะ แจ๋วเลย รอให้มันเดือดสักหน่อยนึง เราก็จะเอา เครื่องปรุงใส่ก่อน วะแกะยากเลยเว้ย รู้แล้วว่าทำไมก็ถึงซื้อมาม่า เขาไม่ค่อยซื้อยี่ห้อนี้ก็มันแกะยากเหลือเกินกว่าจะได้กิน แกะดีไม่ดีหกอีก แกะยากไหม เอาฉีกเข้าไป ฉีกนะ ถ้ามันฉีกยากนะเวลาฉีกมาแล้วมันจะหกไง ใส่เข้าไป โอ้โห แค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะดูดิ เห็นไหม ถ้ามีเตาแก๊สอันหนึ่งนะ สามารถทำครัวได้สบาย หอมฉุยแล้วครับดูสิครับ เราก็รอให้มันเดือดอีกนิดนึงโดยการที่เอาไข่ใส่ลงไป จุ๊บ เอาไข่ที่เรา ต้มแล้วใส่ลงไปจุ๊บ เอาไข่ใส่ลงไปจุ๊บ เพื่อจะให้น้ำมันร้อนเพื่อจะ
เป็นลูกนี่
ให้ ไข่มัน ร้อนนิดนึง เป็นยังไงล่ะ พอได้ไหม หิวไหม มากินด้วยกันไหม
ไม่ได้ ห้องมาแล้ว
กินด้วยกันไหม แจ๋วเลยครับ ไอ้ยะ แจ๋วไหม มีใครหิวบ้าง มากินกันเร็ว ตอนนี้เราก็รอให้มันเดือดนิดนึงก่อนตอนนี้มันยังไม่เดือดเห็นไหม นี่เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะ แต่เราต้องเบาไฟหน่อยนึงนะจะไปเปิดไฟแรงเกิน น่ากินปะ ดูดิน่ากินไหม ทีแรกกะว่าจะนอนแล้วนะเนี่ย จะได้ของเหลือไง จริงๆมันเหลือมันก็ไม่บูดแล้วเนี่ย เอาไข่ไปใส่ตู้เย็นก็จบแล้ว ลำบากผมอีก เห็นไหม ดูเป็นไง ดูโอ้โห ดูสีสันซะก่อน เมื่อเย็นก็กินข้าวไปแล้วรอบนึงนะ ป้าเขารู้ว่าผมชอบหิวตอนกลางคืน มีใครหิวมั่ง เห็นไหมเดือดจุ๊บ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  กลิ่นหอมโชยชวน จริงๆมันได้แล้วแหละ ได้ละได้ที่แล้วเห็นไหม เดือดแล้วเห็นไหม แจ๋ว ขออีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าต้มให้มันเดือดแบบดีๆอ่ะมันเส้นมันจะได้ไม่ไปดูดน้ำเลี้ยงในท้องเรา ถ้าเราต้มให้มันเดือดนะแต่ถ้าเราต้มให้มันเดือดแบบไม่ดีอ่ะ เส้น มันจะไปดูด
พุ่งมาไหม
เส้นมันจะไปดูดแบบอะไรเขาเรียกจะไปดูดน้ำเลี้ยงในท้องเราเยอะ ก็โอเคปิดใช้ได้ แค่นี้พอแล้วเราก็ เอา แก๊สออก แล้วก็เทใส่ ให้ดู โอ้โห สุดยอด เราก็ได้
ใหญ่ ใหญ่นะ ถ้าทำเล่นไป
ดูสิครับ
ใหญ่นะ
ดูสิครับ
ไม่เยอะนี้ที่ตาม
ของอร่อยมาแล้วครับ
นี่ใหญ่นะเฮ้ยทำไปเล่นไปนะ
เล็กนี้
อ้าว
เออ
สุดยอด
ที่ดูมันแบบ ผม
นี่ใหญ่กว่านะนี่ใหญ่เลยแหละไซส์เนี้ย
สุดยอด
ข้างลาย ใหญ่เลยแหละ
มา
มาสัก10 นาที
เป็นยังไงอะ
ไม่ต้อง10 ตัว5 3 ตัวนี่ถือว่าคุณคุ้มแล้ว
หิวไหม ถ้าหิวมา มากินด้วยกัน สุดยอดเลย โอ้โห ดู <laughs> หิวเลยใช่ไหม หิวมากินด้วยกันได้นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ เนี่ย ก่อนนอนสักนิดนึงนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันสดชื่น
กูไม่ได้อะไร กูแค่
นี่
เที่ยว
มันจะสดชื่นเห็นไหม ทำแบบนี้ก็พอแล้วเนี่ยกินได้ละ ต้องมีคนน้ำลายไหลบ้างแหละ ใช่ปะ มีคนน้ำลายไหลบ้างใช่ไหม ผมอยากให้พี่ไก่ไปอู่ช่างนกพอลอยหาดใหญ่ครับ
ต้องแนะนำ
ก็ เจ้าของอู่เขาไม่ได้ติดต่อมานะผมไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าเขา ติดต่อมาผมก็ไป อู่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยถ้าเจ้าของอู่ติดต่อมาผมก็ไปครับ <laughs> ถ้าผมไปได้นะแต่ถ้าเจ้าของอู่เขาไม่ได้ติดต่อมาผมไม่ได้ไปหรอกครับนะฮะ เพราะผมไม่รู้จะไปทำไม เดี๋ยวเขาไปที่ร้านเขาแล้วเขาบอกเฮ้ยไม่ให้ถ่ายขึ้นมาซวยเลยโดนด่าอีก <laughs> ไม่เอาฮะ แต่ถ้าก็อย่างที่ผมบอกนะว่าร้านไหนที่จะให้ผมถ่ายก็ทักแชทมาได้นะครับ อู่ไหนก็แล้วแต่จะให้ผมถ่ายก็ทักแชทมาได้ผมก็ไปถ่ายได้ แต่เขาไม่ได้ติดต่อมาผมก็ไม่ได้ไปนะไม่ใช่เฉพาะแค่อู่ที่ว่านะคืออู่อื่นก็เหมือนกันนะครับ เขาไม่ได้ ทักแชทมาหาผมผมก็ไม่ได้ไปหรอกครับ ไปเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่ายขึ้นมาซวยเลย หาเรื่องโดนด่า <laughs> โอ้โห ผ่าน จริงๆจะนอนอยู่แล้วจะเดินกลับรถอยู่แล้วเนี่ย แม่ไม่น่าเลย ดูแล้วกัน จะเดินกลับรถอยู่แล้ว
อืม
ต้องให้มันสุก
อืม
พี่ไก่กลับบ้านแล้วเหรอใช่ครับผมอยู่ประจวบแล้วครับตอนนี้ กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ประจวบอยู่วันนี้ขับรถไม่ไหวเจ็บตานะครับก็เลย แวะหาหมอตาก่อนแล้วก็ ค่อยกลับพรุ่งนี้ หาหมอตาที่ประจวบ ก็เลยมานอนบ้านป้าออด อยู่ที่ประจวบเนี่ยครับ ก็มันอร่อยจริงๆแหละใช้ได้ ให้ดูไข่ให้ดูไข่ ดูไข่ เนี่ยถ้าต้มให้มันร้อนๆอย่างเงี้ยมันจะกินอร่อย รับสั่งทำซุ้มไม้ไผ่สงขลาใช่ไหม เป็นไรครับถึงเจ็บตา
เล่นอยู่
เป็นโรคประจำตัวมันแหละ
นะ ตอนนี้มีเป็นปีแล้ว
ม่านตาอักเสบครับ
ลิเวอร์พูลกับแมนยู
โรคที่ผมเป็นก็คือม่านตาอักเสบ
เมื่อวานลิเวอร์พูลเตะไปแล้ว
เออ
ลิเวอร์พูลชนะ7-0วันนี้ลิเวอร์พูลชนะแมนยู 9-0
อดนอน ถูกแสงเยอะถูกฟันพิษเยอะ
วันเนี้ย
มัน
เศษฝุ่นเข้าตาตาสกปรกอะไรเงี้ย
ไม่ มันลิเวอร์พูลสุดท้าย เต็มหมดแล้วอ่ะ
มันก็จะทำให้ม่านตาอักเสบได้
กินแล้วไม่ใครไม่เพื่อน
ไหนวะนี่มันนาฬิกาดูบนรถ
ผมม่านตามันอักเสบง่ายกว่าคนอื่นเขา ผมถึงจะต้องใส่
เป็นคน
แว่นตลอดเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแว่นดำหรือว่าแว่นกลางคืนอะไรเงี้ย ของใหญ่เซเว่นเปิดไหมครับพี่ ดูพี่ไก่แล้วหิว
ยี่ห้อ
เอ๊ะ
ลอสั้น
ไม่แน่ใจนะของใหญ่อะ
O S
เพราะเขาว่าของใหญ่เขาเพิ่ง
ลอสั้นเหรอ
อ๋อเนี่ย
มีอะไรหลายๆอย่างที่เขา
ลอสั้น
ประกาศปิดเมืองอยู่ตอนนั้นอะ
นี่มันมีอะไร มี
เป็น
ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือเปล่า
ใช้แบบนี้เยอะไหม
อ่า ที่เหลือเนี่ย
อยู่ของใหญ่เหรอ
ตัวอะไร
พักผ่อนมากๆครับโอเค
แต่ใช้เยอะ
ตัวอะไรนะ C C
เอ้ย ไอ
C M G
เออ C ไม่
X
C C M C C G C D M G อะไรนะ
อร่อยเลยแหละ
ไอตัวแม่งใหญ่ ตัวใหญ่จริง
หาหมอหมดไป600กว่าบาทวันนี้ ก็ประจำอยู่แล้วนะเดือน2เดือนก็หาหมอทีนึง เสียดายพี่วันก่อนผมไม่ได้อยู่บ้าน เลยไม่ได้ไปพัทลุงนะฮะจะให้พี่รีวิวรถให้หน่อยอ๋อไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวผมลงมาใหม่ครับ
ดี
ผมก็ลงมาเรื่อยๆแหละไม่ได้
ไอ้ร้านดูคลิปคน
ก็เวียนไปเวียนมาอยู่อย่างเงี้ย
เจ้า แมวกูก็ตายแล้วนะ
นอกจากว่าถ้าผมทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะแต่ช่วงนี้ผมยังเที่ยวแล้วก็ยังพักผ่อนอยู่
แล้วมันลงน้ำมันเย็นเลย
ตายแล้ว
ก็ยังเวียนเวียนไปไปไปมามาอย่างนี้แหละ
กล้าลงไป น้ำเย็นเชียบเลย
แต่ถ้าในอนาคตผมทำงานแล้วเนี่ยทำงานแบบเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเนี่ยผมก็
เอาบ้า ไปเงียบเลยนะ
เออเดี๋ยวมีแค่ตัวเดียว
อาจจะไม่ได้เที่ยวแล้วโอ้อันนี้ไข่
บ้าแมวตาย
อร่อยนะ
ไม่กล้าเอาไปละ
ไข่ยาก
ทีนี้ตาเก้าก็ดูเหมือนตาแขกเลย
ทำไมมันอ่อนอย่างนี้ มันดูมันกากอย่างนี้
อะไร
โอ้ฝนไม่ตกอีกแล้ว
หาล้างรถมา ล้างรถมา ร้านที่ไปโอ อ๋อมิโอ ที่ไปกินร้าน อ๋อ น้ำประปาล้าง น้ำประปาล้าง น้ำบ่อ
อันนี้ตัวแรกเลยนะพี่อ้ำเนี่ยรีโวตัวแรกเลยปะ
โอ้โห
เนี่ย
ส
อะไรุตัวไปน้ำ
ดๆนะฮะดูไข่ดูไข่ดูไข่ซะก่อน
ตัวแรก
หิวเลยใช่ไหม
อันนี้ยังเป็นวีโก้อยู่ใช่ไหม
ดูไข่ซะก่อนโอ้โห
โอ้ตัวนี้ ตอนแรกเป็นตัวถังอยู่
อืม
กันชนหน้าฝาล่างจะเป็นสีดำ
มีเก้าดี มีโก้ ร้อน
ดูดิตัวของล่างรถครับ
อืม
ที่เขาใส่แบบ
ไข่ครึ่งฟองนี่มัน
ตัวนั้นเลยนะเหมือนเลย
เต็มปากเลย
เนี่ยดูไฟเบียร์ดิ
อืม สีแม่งล็อกโค
กินน่าอร่อย
โอ้
ล็อกโคก็ตัว
ตัวพ่อมึงนี่แหละแต่ว่าเป็นตัวแคป
ก็มันอร่อยจริงๆ
ล็อกโคเหมือนกัน
อ๋อรีโว
เออ
ไอ้ ตัวต่อ แล้วก็มาล็อกโค
ดูก่อนไข่
ทำเครื่องอะไร
ชิ้นสุดท้ายแล้วจะหมดแล้ว
โค
นี่ก็ล็อกโคนะ เนี่ย ล็อกโคนะ
ที่ไหน
เนี่ย
ไม่รู้ โอ้
แต่
หน้าล็อกโค
ว่าตัวเป็นตัวอีโคหมดเลยว่ะ ระบบข้างในอะเป็นอีโคหมดเลยนะ เออ เป็นของล็อกโคหมดเลยนะตัวระบบข้างในมันอะ
มันเป็น ไม่เหมือนดินี่หกเกียร์ ตัวนี้หกเกียร์
เนี่ยดูฝาเบียร์
เนี่ยตัวนี้หกเกียร์ ตัวนี้ห้าเกียร์
มีแต่ห้าเกียร์
เออ ตัวนี้ตัวแรกแล้วก็มาทำเป็น ทำเครื่องมันทำมาเป็นหน้าล็อกโซ่แล้วก็หกเกียร์
อันเดียวหกเกียร์ก็มี
อืมตัวนี้หกเกียร์มี
มีตัวนี้หกเกียร์มีจะเป็นสองปี
มี
อืม มีสาม
เออใช่ใช่
สูตรนี้เข้าท่านะ
200,000
ต้มแล้วก็ใส่ไข่สองลูกสบายเลย
ร้านที่ว่า ร้านที่ว่าตอนที่ว่าน้า
ขอให้ขี้แตก
ต้องมีสามคันได้สามคัน
ไหลอ่ะ เออ
เรามีสี่คันสี่คัน
ชอบยามเริ่มแล้วจะ ลุงตื่นแล้วนะ
ก็บอกแล้วตอน
โอเคโล
ที่ว่าน้าตัว
มันร้อนๆนะลุงมันได้นะ
แปด แปดที่เหลือเฟือใช่ไหม
สดก่อนขับรถสักถ้วยหนึ่งนะ
เอา แค่
กำลังเลย
เขาอยู่
เคยเจอที่หนึ่งที่ว่ามันวิ่งมาถอดอะไรนะ พวกก็ซื้ออีซูมาไอ้พวกซื้อรีโวมาแต่ใส่เครื่องของอีซูเครื่อง3,000มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อน
ข้างในมันเลย
เออ
ไหน
ข้างในมันหมดเลยที่ฝุ่นเยอะเลย
เออ
อ๋อปกติ
อร่อยจนหยดสุดท้าย
นี่ต้องดูดฝุ่นที่เบื่อแล้ว น้ำ <laughs>
เวลาวางทุกเยอะเลย
น้ำไม่มี ไอ้เป็นตอนครึ่งอาทิตย์ดูจะมีเวลาล้างนะ
ไม่เหลือ
ล้างครึ่งหัวไปล้างหมดไม่ครึ่ง
ดูเอาแล้วกันว่าอร่อยไม่อร่อย ตอนนี้กำลังอยู่สุราษฎร์นะฮะ ทานนี้อีกแล้วอ๋อ
ไม่ล้างเกลียดล้างตอนครึ่ง
อร่อยมาก ใช้ได้
เหลือง
เพื่อนๆก็ไปหาอุปกรณ์เนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ล้างเป็นวันนะ
เป็นเตาแก๊สปิกนิกอย่างเงี้ย
ไอ้รุ่นอะไรนะ รุ่น
เวลาหิวแล้วก็สามารถมาทำได้นะเปิดแก๊สอย่างเงี้ย
พิเศษตัวใหม่ ใหม่ล่าสุด 2022แม่งทำได้คล้ายๆแบบนี้แหละ
แก๊สกระป๋องเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็บิด
มาเป็นมัดด้า
เปิดชึบชึบเปิดชึบ
หน้าตัวนี้แล้ว
ปุ๊บ เสร็จแล้วเห็นไหมเอ้ย เฮ้ย มัน
มันแรงนะครับ
ทำไมมันแรงจังวะ
แรงครับ
งามเลยเดี๋ยวระเบิดขึ้นมาสวย
ไม่ระเบิดครับ มันแรงครับ
เนี่ยหาซื้อเอาไว้แบบนี้อันหนึ่ง
ไข่ตุ้นได้สบายเลย
อยู่ไหน
เป็นน้ำมัน
อยู่บ้านตาออสครับ
นะ
ประจว
ว่า
บคีรีขันธ์
มันไม่คาว
อิ่มแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ
มันก็กินได้อ่ะ
ได้แต่มันกินร้อนครับมันกินร้อน
<laughs> มันกินได้ เออมันกินข้าวไม่ข้าวมันกินได้อะน็อตอ่ะ
ไข่ตุ๋นที่ตอนนั้นมันเย็นแล้ว มันไม่เย็น
ถ้าหิวก็ต้องหาอะไรกิน
ไม่ว่ามันร้อนที่นี้
จะได้กินยาด้วยไง
มันเย็นที่
เจ็บตาแล้วเดี๋ยวจะนอนละ ใครขับรถอยู่คืนนี้ก็เดินทางปลอดภัยนะขับรถดีๆนะครับ
ของ
ผมก็ขอตัวนอนก่อนกินแล้วก็ชอบนอนเดี๋ยวกินยาก่อน
แต่ว่าเรากินร้อน ลองกิน
วันนี้ไปหาหมอมาหมด600กว่าบาท
อ่า
<laughs> ยาอะไรมานะก็มารู้เพียบเลย หมอก็ให้ยาเยอะเหลือเกินนะฮะ
นี่มัน อุ่น
ทั้งยาหยอดยาทายาอะไรนะก็มารู้เต็มไปหมดเลย
กิน
เยอะแยะมากมาย
มันก็ไม่
ไข่ตุ๋นกินแล้วขาวแล้วคน
จะผ่านมหาชัยวันไหนพรุ่งนี้น่า จะผ่านนะพรุ่งนี้นะคิดว่านะก็จะไหลจากประจวบลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทาง
ตาย
กลับบ้านแหละครับนะฮะกลับไปทาง ชลบุรี
แอบเอ๊ะ
ถ้าระหว่างทางคนไหนที่อยากจะให้รีวิวรถก็ทักมาได้นะครับ ก็นัดเจอกันได้อะไรเงี้ยอยากจะเจอตรงไหนแบบไหนยังไงอยู่ใกล้ๆตรงไหนอะไรเงี้ยผมน่าจะเดินทางจากนี่ก็น่าจะประมาณ11 โมง 10 โมง 11 โมงก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปแวะที่ไหนต่อหรือว่าไปไหนต่ออะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้แวะก็ถ้าผมแวะได้ผมก็แวะนะครับ
ใครอีกวะ มีใครอีกวะ
ก็ไม่ได้ควิกว่ามันจะต้องกลับบ้านวันไหนเวลาไหนอย่างเงี้ยผมก็ไหลลงไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าก็คือหลักๆก็คือจะมุ่งหน้าไปจังหวัดชลบุรีแหละนะครับ
เฮ้ยไข่ทอดดีตรงนี้
1 เม็ดดู
ไม่อยากบีบ ใส่ตู้น้ำหรอกมันไม่ห่าง มันต้องตักเต้าบีบใส่เลย แล้วนมแปะ
หมอให้มากินแทนข้าวเลยลุงป๊อบบอกเนี่ย
ไอ้นมคน
เพียบเลย โอ้ยเบื่อกับมันจริงๆเลย
แล้วบอกว่านมคนมันแปะไม่รู้
ชอบเจ็บตาเนี่ย
ไม่รู้
จังหวัดประจวบนี่แหละนะฮะขับเหนื่อยมากกว่าจะหมดจังหวัดนะครับ
พวก
จังหวัดประจวบเขายาวไงเนาะ
นมสัตว์อะกินนมดีกว่า
พื้นที่เขายาวมากนะครับ
ไอ้นมมันดี
200กว่ากิโลก็ยาวเหมือนกันนะถือว่าจังหวัดเขายาวมาก
บีบไม่ บีบแล้ว ไอ้นี่มันหัว
โอเคคืนนี้ใครขับรถอยู่ก็เดินทางปลอดภัยนะแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า
เดียวขวดเลยผมขวดเต็ม
ผมเดินทางกลับอย่างเงี้ยถ้าคนไหนที่อยากจะให้ผมรีวิวรถก็บอกมาได้นะครับหรือว่าไม่ก็ทักแชทมาหาผมได้ในช่องแชทนี่แหละนะครับ
พวกนมสัตว์อะดีกว่า แคลเซียม
ในแฟนเพจด้วยก็ได้ในช่องแชทของผมเฟซส่วนตัวก็ได้
แคลเซียม อะไรนะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้รีวิวรถก็ลองมานัดเจอกันดูเนาะ
ว่าพวกนมสัตว์อะดีกว่าแคลเซียมสูงกว่า
คงจะเดินทางประมาณ 11 โมงประมาณนั้นนะครับก็จะจาก
ราคา นมแพะนมวัวไม่ดีกว่า
แต่นมได้ไง
ไป ที่ผมอยู่นี่ก็คือจากแยกประจวบอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใกล้ๆก็จะมุ่งหน้ากลับไป ทางชลบุรีแหละนะครับก็จะต้องวิ่งผ่าน
แต่ว่า
ราชบุรี
ใส่ปากกิน
ผ่านประจวบไปเสร็จก็จะเป็น
ขอกใส่แก้ว
เพชรบุรีราชบุรีเนาะเพชรบุรีราชบุรี
เราเล่นใส่ปาก เรารีวิวใส่ปากรีวิวดี
แล้วก็เข้ากรุงเทพแล้วก็ไปชลบุรี ประมาณนั้น
แพ็คให้ดี
แล้วไว้เจอกัน
เข้าปาก
ใครอยากจะให้รีวิวแล้วก็บอกมาได้นะครับนะฮะถ้าผมขึ้นมาทันพี่คงได้แวะทักทายนะครับโอเค
พลังดีใส่ไป
ถ้าอยู่ตรงไหนที่ผมโพสต์แล้วผมเช็คอินเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ทักแชทมาหาได้นะครับมาเที่ยวหาได้มาพูดคุยได้นะครับ ผมก็ทิ้งพิกัดไว้ตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่ไหนผมก็ถ่ายโพสต์ตลอดนะครับอย่างเช่นเมื่อเช้าผมก็ไป
นี่ กูจะมีงานทำหรือเปล่านะพวกเนี้ย
ถ่ายกับ แถววัดห้วย ตรงนั้นเขาเรียกวัดอะไรนะวัดห้วยลึก
แค่ให้แบบนี้
วัดห้วยลึกหรือเปล่า
ก็แบบที่เดียวกัน
ที่ถ่ายกับ
รู้ยัง
หงส์นะฮะ
ดูแล้วก็ไปชาร์จก่อนนะ เพราะทำเล่นเอาไปตามไม่ติด
โอเคเนาะพักผ่อน
บอกให้ ที่เคยแบกมาอันหนึ่งมาทำโคตร
ใครขับรถอยู่ ตาไก่บอกป้าออดด้วยอย่าหัวเราะ
เอาไปไหนทำแบบ
<laughs> ป๋านอนไปตั้งแต่ยังไม่เที่ยงคืนแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ กลางวันมาก็โดบ กลางตอนบ่ายตอนเย็น5 โมงน็อก ตื่นมาโดบอีกน็อกไปอีกแล้ว2 รอบไปแล้วครับวันนี้ ป๋าน็อกไปแล้ว
ต้องใช้คำว่าแอบนอน
เขาแอบนอนไหม โดบ วันนี้เครื่องน็อกทั้งวันเลยป๋านอนทั้งวัน นัดกันว่าเดี๋ยว5 โมงจะไปส่งผมไปหาหมอตาเปล่าเรียบร้อยครับตื่นมายังนอน เรียบร้อย
เอ๊ะมาจะเอาไอ้นี่นะเก็บมาให้
กลับ มาก็ยังโดบอีก <laughs> โดบ นอนไปอีกแล้ว
นี่มาอยู่
เขานอนไปหมดแล้วอันนี้เหลือแต่ลูกชายเขา โอเคดึกแล้วแค่นี้แหละขอตัวนอนก่อนนะ อย่าลืมนะใครขับรถ <laughs> อ่อนจัด ลองเอาไปเย้าแกเลยบอกแกน็อกจริงเปล่าเมื่อคืนอ่ะถามว่าน็อกจริงเปล่า
กระจกแตก
<laughs> 2 รอบมันน็อก2 รอบ
กระจกตี
เอาแหละใครขับรถอยู่คืนนี้เดินทางปลอดภัยนะขอตัวนอนก่อนพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวเจ็บตาย
เตรียมอะไรบอกหยุดไปด้วย
<laughs> สวัสดีครับทุกคนด้วยนะ
ตกมันติดตอนเย็นแล้วเดี๋ยวจะไป